สบายดี วันนี้มาตลาดอีกแล้ว <laughs> โอ้มาตลาดกันอีกแล้วมันยังสุดเท่าไรนะ
จาก
อยากได้เลยค่ะเนาะ
แม่ แม่
เออลำพรก็อยากได้นะ
แม่
เออ
แม่อยากได้ทองอ่ะ
อ่า อยากได้เจ้างามนี่
เออ
เออตัวก็อยากได้ไปลูกไปย่างย่างแล้วจังซื้อไปอืมนี่ล่ะอยากได้บ่ลูก
อยากได้
เออ บรรยากาศในตลาดใช่ป่ะเวลาพอใช่ละใช่ใช่ผลพาเราย่างไวเนาะไปย่างเขาก็ไป
ไปทางนี้
ไปไปย่างทางนี้ก็ได้ <coughs> บางอนพี่พาย่างไวไรค่อยๆย่างไปอืมไปย่างพวกวันนี้ <coughs> ผู้ไปหลอกบางแค่นะพ่
ย่างก่อนเจ้านะเขาไปจักทาง
บ่จักกันย่างไปตามทางหมู่ย่างนี่แหละบรรยากาศอยู่ในตลาดพี่น้องใช่ป่ะเวลาอยู่ทางใด
พูดแล้วไป
ฮะเราไปหาซื้อปลาแล้วไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในตลาด มาตลาดนาเลงพี่น้องปลูกหมักตอก็ได้ไปย่าง <coughs> มาตลาดนาเลงจ้าไปห่านป่าผู้ป่าวิไลนะมาหลอดตลาดพี่น้องตลาดนาเรงนาเรงไปย่างไปเรื่อยๆเราเบิ่งกันมางานเอายังบ่เอายังอยู่บ่
เขาได้อยากเอา
เลาะเบิ่งก่อนไปให้นะเลาะถ้าเลาะเลาะผู้ไปทางผู้ก็ได้
แล้วมันจะเจอหมาลิจี
เออเออ บรรยากาศอยู่ในตลาดพี่น้อง คือคือฝนสิตก คือฝนสิมา <coughs> อีโมสิเอายังลูก ฮะ เอาอะไรจ๊ะ ยาย <laughs> ยาย อืม อืมอืม ยายยาย เอาไม่ได้แล้วบัดนี้